<laughs> เอา คุณเพื่อน คุณเพื่อนคิดว่าคุณจะนอนหลับไหมคุณเพื่อน ถ้าคุณไม่รู้คำตอบ เจ้าพญาคุณก็ยังไม่รู้จักอีกบัดทีนี้ เอา บัดทีนี้ เอากบตาโตบัดทีนี้ <laughs> กบตาโตสามตัวเลยบัดทีนี้ เอาบัดทีนี้ เอาคักบัดทีนี้ ท่านจอมยุทธ ท่านจะมาด้วยการไร้เงาอย่างเดียวเลยหรือ ท่านจะไม่เปิดเผยชื่อเสียงเรียงนามเลยหรือ ท่านนี่ช่างฝึกวิทยายุทธมาล้ำเลิศจริงๆ ลองมาฝึกที่เขาหนองกี่หน่อยสิท่านจอมยุทธ มาเจอกันสักขบวนท่าหน่อยสิ <chuckles> ท่านอยู่เขาลินลือ <chuckles> ท่านอยู่เขาลินลือ แล้วผมอยู่เขาหนองกี่เนาะ ช่างสงสัยจริงๆแม่นางคนนี้ เดี๋ยวรักซะให้เข็ดเลย โอ้แม่นาง <chuckles> ถ้าไม่รู้เพื่อนตุ้ยทำไมไม่ไป จะใส่ประแจล่ะ <chuckles> ฉันไม่กลัวหรอก เพราะว่าท่านจอมยุทธไร้เงา เขาไม่มีพิษภัยหรอก ไม่กล้าทำอะไรเราหรอก เดี๋ยวเขาจะมาฝึกวิทยายุทธกับข้าพเจ้าอีก กับข้าผู้น้อยอีกนะ โอ้ยเนาะ ผมก็แฮงใช้ศัพท์บ่ค่อยเป็นเด้บัดนี้ ท่านจอมยุทธเปิดเผยตัวตนได้แล้ว <chuckles> พอบอกว่าประแจตาโตเลยบัดนี้ร้องก๊ากเลย ย้านถอดประแจนี่ <chuckles> เอาให้ทายกันอีก เอาให้ทายกันก่อน แต่อย่าให้เขาทาย อย่าให้เขาทายนานหลาย ถ้าเขาทายนานหลายเดี๋ยวเขารำคาญ ถอด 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 ได้ไหม <chuckles> เอาละเด้อบัดทีนี้ เอามีคำสั่งให้ถอดแล้ว คันบ่เผยชื่อบัดทีนี้ เอาท่านจอมยุทธ ท่านเจอไม้เด็ดแล้วของแม่นาง เจ้าจะว่าเยี่ยงไร แม่นางสั่งถอดแล้ว เจ้าจะถอดไหม <chuckles> ข้าเห็นทีจะต้องไปก่อนแล้ว เดี๋ยวโดนถอด <laughs> เออ ท่านกลัวโดนถอดเหมือนกันใช่ไหม <chuckles> โอ้ วิทยายุทธของข้าช่างไม่ล้ำเลิศอย่างเจ้าหรอกนะครับ มิบังอาจจะถอดประแจเจ้าหรอก ท่านจอมยุทธ <chuckles> แต่แม่นางเขาบอกให้เจ้าถอดแล้ว เจ้าถอดหรือยัง <chuckles> จะรีบบอกไม่รู้จักชื่อเสียงเรียงนามนะ <chuckles> ข้ามาดี ตุ้ย ติ ตุ้ยเขาไม่ถอดประแจหรอก ติ แม่นางอ่อน <chuckles> <chuckles> ข้าพเจ้าไม่ได้เรียนวิชาการถอดประแจ รู้แต่วิชาใส่ <chuckles> เออ หยอกกันพอได้หัวนี่ล่ะนะครับ โอ้ย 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 พรุ่งนี้เจ้าจะมาแบบไร้เงาอีกหรือเปล่าท่านจอมยุทธ <coughs> เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวโทรหาเด้อ <chuckles> ลงไลฟ์แล้วโทรหาเด้อ <chuckles> โอ้ เจ้านี่ช่างอำได้สุดยอดจริงๆ <chuckles> แม่นางก็ยอมรับรักข้าสินะครับ ถ้าจะบอก เอาแม่นาง แม่นาง พี่นิคมก็ไม่ช่วยเลย <chuckles> ไม่ช่วยเฉยเลย <chuckles> แม่นางนะครับ เขาบอกว่าให้ตอบรับรักเขาซะ โอเคไหม ถ้าตอบรับรักเขาจะบอกว่าเป็นใครนะครับ แม่นางจะใช้ไม้เด็ดหรือยัง ถ้าแม่นางจะใช้ไม้เด็ดบอกเขาได้เลย